ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่27พี่น้อง นะครับวันที่26บ่พี่น้อง27เนาะ27นะครับ แม่นแล้วพี่น้องวันที่27วัน อังคารแม่นพี่น้องแม่นวันที่27วันอังคารเด้อ นะครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องก็คงสิทราบดีแล้วเนาะพี่น้องว่าแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อใจดีมีอยู่2สำนักพี่น้องนะครับมีอยู่2สำนักเด้อ นะครับที่ สิเอามาฝากพี่ตอนน้องมีพ่อใจดี นะครับ มีพ่อใจดีนะครับกับเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับมี2สำนักพี่น้องนะครับเนาะ จังได้ปู่ก็ยังบ่มีเวลานะครับ เอาแนวทางมาให้พี่น้องนะครับยังบ่มีเวลาเด้อ ให้พี่น้องอดใจรอนะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจะหาอีกอาจารย์ใดอาจารย์2-3อาจารย์เข้ามานะครับเพื่อเอามาเป็นตัวทดแทนของปู่ก็ได้พี่น้องนะครับเนาะเพื่อพี่น้องจะได้เบิ่งเต็มอิ่มกัน นะครับสำหรับแนวทางดีๆเด็ดๆพ่อใจดีสิคัดอาจารย์เก่งๆอาจารย์ดีๆ เข้ามาทั้งช่องพี่น้อง ไปขออนุญาตเพิ่นนะครับเนาะให้เพิ่นซอย ดันซอยอยู่พี่น้องนะครับเพื่อ ให้ FC พ่อใจดีได้พิจารณากันสำหรับแนวทางที่อาจารย์เก่งๆอาจารย์ ดังๆที่เพิ่นคำนวณ แม่นยำพี่น้องนะครับเนาะพ่อใจดีก็สิไป เชิญเพิ่นเข้ามาร่วมพี่น้องนะครับเนาะไปขอความอนุเคราะห์จากเพิ่น ก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของพ่อใจดีเด้อ พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อน วันที่28เนาะ วันที่ นะครับวันที่28เด้อ วันที่28พคนะครับ28พค25นะครับ68นะครับ วันที่28พค2568พี่น้องนะครับลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ พ่อใจดีนะครับผม นะครับ เลขพ่อใจดี สีให้ งวดประจำวันที่28มีชุด3ตัว2หาง2คู่ นอกนั้นก็3ตัว3คู่3หางพี่น้องนะครับเนาะบ่หลายเนาะนะครับ เดี๋ยวจัดเน้นในพร้อมพี่น้องนะครับเนาะชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวพี่น้อง ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะครับ9 7 5พี่น้องนะครับ8 7 5พี่น้อง นะครับ8 7 5เนาะ พี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องเด้อนะครับ วิ่งลูดพี่น้อง วิ่งลูด วิ่งลูดเนาะครับเนาะ วิ่งลูดพี่น้องนะครับ7เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อใจดีรุดได้พี่น้องเด้อ นะครับ7เม็ดเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมารุดพี่น้องนะครับเนาะ จับคู่พี่น้องนะครับจับคู่พ่อใจดีนะครับเนาะ มี3คู่ นะครับ3คู่3หางเด้อ จับคู่พี่น้อง75เด้อ78พี่น้อง 79นะครับนี่คือแนวทางนะครับเนาะ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยพี่น้องเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะอยู่กับพี่กับน้อง สิไปพิจารณากันนะครับ สูตรนี้ไว้ใจได้เด้อพี่น้อง นะครับ มันคงแม่นยำอยู่พี่น้อง นะครับมันคงแม่นยำอยู่เด้อ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบความมักของ พี่น้อง FC นะครับ นะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับวันที่28พฤษภาคม2568พี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับชุด3ตัว975พี่น้อง นะครับ875พี่น้องนะครับตัดเด่นเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้ามากก็ตัดเด่นเอาพี่น้องนะครับ วิ่งลูด7เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับวิ่งลูด7เม็ดเดียว พี่น้องนะครับเนาะจับคู่ให้7 5 7 8 7 9พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานพี่น้องนะครับผมนะครับแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอให้พี่น้องนะครับ FC พ่อใจดีร่ำรวยสู่ผู้สู่คนให้3ตัวแตกกันแล้วกันพี่น้องนะครับโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ